ฮัลโหลลูกผมตายอยู่เมื่อกี้
ทำไร ทำไร
ผมโดนกระทืบอยู่
ใครกระทืบมึง
อยู่
ใครกระทืบมึง
ไปโบราณมาหน้ากระลาตีมากระลาตีหน้ากระลาตีด่วนเลย
ใครกระทืบหลานกูไอสัตว์ โอ้โห
เขาบอกว่าคันนี้ไม่อยู่ในสารระบบนะเพราะว่าไม่ขึ้น
ไอสัตว์ เย็ดแม่ หมาสีเย็ดแม่
โอ้ยืนกันแน่นจัดยืนกันแน่นจัดยืนกันแน่นจัด
ลุงสวัสดีครับลุง
โอเค อยู่นี่ สวัสดีลุง
มึงว่าไงวะไอสัตว์
ไม่รู้เหมือนกันมันผมยังไม่ทำอะไรเลยผมนั่งคุยกับน้องๆเนี่ย มากันเต็ม อัตราเลยเนี่ยเต็มบบเลยเนี่ย
มันเดินมาแล้วว่ะ ไอ้ต้องคุยดิ
ว่าไงครับเห็นประกาศเรียกทวิตพักหนึ่งแล้วแต่คือพอดีว่าเพิ่งเห็นเพิ่งจับโทรศัพท์อะไรเงี้ยก็เลยเพิ่งมาไง โอเคนั่งคุยกับลุงเรื่องอะไรจิปาถะไปเรื่อยครับว่าไงครับตัวจริง
ก็คือว่า จะพูดยังไงดีครับ ขอต้อนรับ JK สู่แฟม 1.0 อีกรอบแล้วกันครับ
อะไรนะ
ขอต้อนรับ JK สู่แฟม 1.0 อีกรอบนึงแล้วกันครับ
อะไรนะ
ขอต้อนรับสู่
ใช่ครับ
JK สู่ 1.0 อีกรอบนึงนะครับเขามาบอกพูดอย่างนี้
ใช่ครับ
อ๋อ
ตอนนี้ JK สล็อตเป็นไงบ้างครับ
ยังว่างจะเข้าหรือเปล่าครับ รับนะผมว่าง3 คน
มีใครเข้าเปล่า
เข้ามาดีลุงเข้ามาดีเข้ามา
เข้าไปแล้วกลัว ZK มันแตก
น่าจะ น่าจะไม่มี
ใครเข้ายืน
ไอ้ผมจะมาลองชวนเราเดิมพันกันสักหน่อยไหมครับอาวุธ
อ่ะ คือจะอยากเล่นเหรออยากเล่นกับผมเหรอ
ไม่ก็เนี่ยมีกันกี่คนครับตรงเนี้ยเอาก็สักหน่อยไหมครับขำ
อ๋อคือตีกันแบบไม่ได้อุ้มกันหมายถึงว่าเดิมพันอาวุธกันเฉยๆใช่ไหมครับ
ๆใช่ครับใช่ใช่
ไม่ค่อยชอบอ่ะเดี๋ยวครับ
ลุงชอบแบบไหนครับ
เข้าตู้อะไรเงี้ย
อยากเข้าตู้อะครับ
อยากชื่อขึ้นอะไรเงี้ยลุงผมชอบแบบนั้นมากกว่า
แล้วจะเอากันเลยอย่างนั้นกันเลยอะครับ
ผมก็อยากเดิมพันสูตรอยู่เหมือนกันนะครับ สีดำมันไม่ควรมีสองอันนะ
ไม่รอบที่แล้วอ่ะเคย คุณเซิร์ฟเคยไปคุยกับที่บ้านนะครับที่เคยคุยกันไว้ว่ารอ JK พร้อมๆอะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ อ่าใช่ใช่
ตอนเนี้ยก็คือต้องถามก่อนว่า JK แบบ พร้อมเล่นไหมอะไรไหมจะได้เล่นกันสนุกสนุก
ไออันนี้คือเราตอนนั้นน่ะ ไม่ต้องบอกว่าตอนนั้นน่ะที่เราไปคุยกันนะคือเราหมางกันแต่นี่คือเรามาคุยกันแบบดีๆไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ ใช่
มัน
ใช่ใช่
ครับอันนี้เรามาคุยกันครับมาคุยกันมาทักทายกันครับเอางี้ดีกว่าใช้คำว่ามาทักทายกันดีกว่าครับ
คนละ feel ไง อ๋อ
แล้วตอนนี้ JK พร้อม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 ไหมครับ
พร้อมอยู่แล้วครับ
ไม่รู้ต้องถามก็
เป็นที่สองอ่ะ ก็อยากเป็นที่หนึ่งอ่ะ
อุ้ยบอกเป็นที่สองเดี๋ยวสีขาวเขามาไอ้นี่นะครับ
อีกรอบก็ได้นะ ผมไม่มีปัญหากับสีขาวหรอกเอาจริงๆอ่ะ
ลุงลุงลุง
ชนะก็คือชนะ
ไอ้เนี่ย ลุงตอนที่เรามีเจ็ดคนนะติดตอนเนี้ย
ใช่ครับ อันนี้ JK คิดว่าไงอะครับ
พร้อมเสมอ จะวันไหนดีอ่ะ
อ้าว งั้นตอนนี้เลยไหมครับ
ตอนนี้เหรอ เซิร์ก
แกบอกแกบอก
เซิร์ก
มันลูกผู้ชายไม่มีคำว่าไม่พร้อมครับผมอะ เพราะว่าลุงผมไม่เคยเสียอยู่แล้วเอาถ้าเอาก็เอาเลยครับมา
พี่ฟอยพี่เรา ทิ้งตัวเป่าพี่พาน้ำกันพี่ถือว่า
จะเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ 100 ล้านไหม
ร้อยล้าน
อุ้ย
200
เอาตังค์ไหนจ่ายไอ้เซิร์ก
พันล้าน
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเป็นแท็ก 30 คันครับเงิน30
อัน
ล้านไหม
ผมไม่ค่อยถูกใจกับอันนี้เท่าไหร่เลย
อ๋อโทษทีครับโทษที
เอา
หอน้ำเงินแม่พี่หอน้ำเงินปะ
ของเหลืองดิ
ไม่เอาเล่นก็เล่นฮอเหลืองฮอน้ำเงิน
เฮ้ยผมกลับจะมา welcome ไปเฉยเนี่ย
สักวันอังคารไหม
วันอังคารนะครับ
อีก2 วัน
อีก2 วัน จะได้มัน
อันนี้ต้องถาม JK ก่อนว่าจะเล่น สีสูตรเลยหรือว่ายังไงครับ
เล่น สีสูตรเลยดีกว่า ทิ้งสูตรไปดีกว่า ผมก็ถ้าผมแพ้ผมก็จะได้ไปหาสีอื่นใส่ก่อน
ไปเนาะ
อันนี้พร้อมแล้วชัวร์ใช่ไหมครับ
ชัวร์ครับ
ไม่มีคำว่าไม่พร้อมครับลูกผู้ชายอ่ะ
วันอังคารพร้อม เดี๋ยวผมไปใส่สีขาวมาครับ
ได้ครับวันอังคาร
3 ทุ่ม เดี๋ยวเรามาคุยแล้วก็เล่นกันตอนนั้นเลย3 ทุ่ม ว่าจะกี่ใบเงินกี่ล้าน
ได้ครับได้
ได้ครับ ก็ เห็นทีมีเงื่อนไขการทิ้งสีสูตรอยู่กับ TC อะครับ
เอาได้
ลองไปถามเขาดู
ได้เดี๋ยวผมไปคุยครับ
เฮ้ยผมติดใจ คนหัวเหลืองข้างหลังมากเลยอ่ะเขาทำหัวเหลืองเหมือนผมอะ เอาเรื่องสีหัวมาเดิมพันด้วยได้ไหม
ได้ไม่มีปัญหาครับจะเดิมพันอะไรก็ว่ามาเลยครับ
ไอเมลอนว่าไง เอาว่าไงเออได้หมดโอเคน้องก็สมัครใจได้เลยครับ อยากเห็นหัวหน้าแก๊งโซนคิงหัวโล้นเหมือนกันผมอ่ะ
อ๋อผมไม่ใช่หัวแก๊งครับหัวแก๊งพักผ่อนครับหัวแก๊งพักผ่อนอยู่
อ๋อเอาคนละแต่ฝ่ายเจรจาอยากเห็นหัวโล้นเวลามาคุยกับลุงผมว่าหัวโล้นสะท้อนแสงมาเลยอยากเห็นเหมือนกันอยากเห็นเหมือนกัน
ยังไม่แน่ครับว่าใครจะโล้นตอนนี้
เอาแบบขำๆเลยไหมแบบโล้นทั้งแก๊งไปเลยเนี่ยก็โล้นคนหนึ่งแล้วอ่ะ
ตายหมด
สัก7 วันอะไรเงี้ย
ไม่มีปัญหาผมได้อยู่แล้วเดี๋ยวไปคุยกันทีนึงวันอังคารแล้วกัน
ได้เลยครับได้
โอเค
โอเคครับผม
โอเคเจอกันครับ
มา welcome กลายเป็นโดนตีนเฉย
มันต้องเล่นกันหน่อยเราต้องวัดกันหน่อยครับผมอยากเล่นกับโซนคิงมานานแล้ว
ได้ครับเหมือนกันครับเหมือนกัน
ได้ครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
มาครับมาครับ
โอเคได้ครับได้
ไปโซคิงกลับบ้านน้อง
มาเรามาคุยกันดิ
อยู่มากันมืดเลย
ไม่คือตอนเนี้ย
ชาติต่างชาติ
ไอ้เหี้ยปืนบวก5เรามีกับ2กระบอกไอ้สัตว์
ลุงครับลุงครับถอดรองเท้าหน่อยได้ไหมครับลุง
ทำไมหน้ากูแก่ไงพวกมึงก็เป็นมึงถอดรองเท้าดิ
แต่ก่อนแต่ลุงอะไอเนี้ยมึงอะชาวต่างชาติมึงมาได้ไง
ไอ้เหี้ยนี่ใครวะเนี่ย
ไอ้บอม ไอ้บอม แม่งตามตัวโคตรยากแต่มึงมาได้ไงเนี่ย งงมากเลย
ไม่กูแค่มาเดินเล่นแป๊บเดียวคือวันเนี้ยกูกะจะมาเข้ามาแบบเอารถนะมึงไอ้สัตว์
ผมก็เดินปั่นจักรยานเลยแล้วมาดูกาลาดแม่งมารอพึบเลย เขาบอกว่ามันจะเอาหรือไม่เอา
ไอ้ที่นี่มันเติมกาชาได้หรือวะ
ไม่ได้เลยพี่
ไปได้แล้วก็เปลี่ยนระดับสนุนแล้วกาชาอะไร
สนับสนุน มันเอ้ยแต่ว่ามันมีไอ้นี่ไม่ใช่หรอกาชาเอ้ยสนับสนุนผู้เล่นใหม่อ่ะ
โอ้โห
ไอ้บ๊อบมึง มึงมีนางฟ้าปะ มึงเป็นนางฟ้าปะ
ไม่มีพี่ไม่มี
มึงเพิ่งมาไม่ใช่หรอ
ไม่ผมมาแล้วก็นี่ไงผมมีปากหลามนี่ไง
งั้นก็ไปเข้าแก๊งเดี๋ยวเล่นกับมันก่อนไปมึงไปเข้าแก๊งไป
ผมเนี่ยนะผมยังไม่มีเกาะเลยนะ
ก็เรื่องของมึงก็มีเวลาอีก3 วันน่ะ
โอ้โห
แล้วก็เดี๋ยวเซิร์ฟหลักล่ออักเอซต่อด้วยไอ้เหี้ย วันอังคารตีกับโซนคิงแล้วก็ล่อเอซต่อเลย ไม่เอซคนกำลังน้อยเราล่อได้เราล่อไหว เราล่อไหวคือมันมีแต่เจนใหม่มาเอซอะเราล่อไหว
อ๋อเห็น มีพฤษภาเข้าอยู่ในนั้นนะพี่ของแดงอ่ะ
เอ้ยแป๊บนึงนะตรงนี้มันกำลังคึกคืน ฮัลโหลร้านอะเอ้ยร้านกาแฟตรงเนี้ย ใครเป็นเจ้าของร้านมีผู้ชายไหมครับ
ครับ ครับครับ ครับผม
เลขอะไรครับ
439ครับเอาอีก3ครับ
ตรงนี้ผมให้แจกร้านหนึ่งครับค่าคนมากินฟรีคือผมเหมาร้านหนึ่ง แล้วก็ใครอยาก
จริง
ใช่ใครอยากซื้ออะไรก็ให้ไปเลยครับจนกว่าจะครบร้านหนึ่ง
ได้ครับ
แต่ให้คนละชามนะคนละชามนะ คนละชามนะ คนละชามนะครับ
พี่ครับพี่
ทำเหมือนเดิมพี่แต่ไม่แน่ใจ
เฮ้ยแต่ว่าไอ้เหี้ยกูมีของอยู่นะเว้ยของกูให้ไอ้ชิโร่ไอ้กูให้ไอ้เหี้ยเธอไปนี่หว่า กูให้เธอไปเอาไปขึ้นปืนกันนะ กูมีของที่ไอ้เซิร์ฟมีอะไรอ่ะ
ทีมดำอ่ะทีมอะไรนะไม่ผมมีหมดแล้วลุงไม่ต้องช่วยผมผมมีเงินแบบพอมีเงินอยู่เอ้ยแต่จะเอาก็เอานะเอา
ไปเอาดิไปเอาไอ้เธออ่ะ ไปต้องไปเรียกไอ้เธอมาต้องไปเรียกไอ้เธอมา รับจูรถก่อน
ลุงมาตินมันอยากคุยกับลุงอ่ะคือน้องมันอ่ะไม่ค่อยจะมีเวลาแล้วแล้วทีเนี้ยน้องมันบอกว่ามันอยากมาเล่นที่นี่กับผมแต่ก็ไม่ได้แบบว่า ยังไงวะมาตินพี่ไม่เข้าใจวะต้องบอกกับลุงดิ
อ๋อหมายถึงว่าจะมาช่วยพี่เซิร์ฟก่อนไปครับพี่
ไม่เล่นสองเมืองไปอย่าเยอะ ก็ตามนั้น
แต่ว่าผมไม่ค่อยมีเวลานะลุง
ก็ต้องสองเมือง
หมายถึงว่าไม่เน็ต
ก็เรื่องของมึงสองเมือง
ครับ
ครับ
ค่าจุดเท่าไหร่ครับ
ค่าโจรเอารถให้ดูกันเดี๋ยวอยู่กระลาดอาติอะ
เดี๋ยวได้ครับได้ครับ
โอเคครับ
โอเค
สองเมือง
ก็สองเมืองไปก็ manage เมืองนู้นก็ให้
ห้าม
เกี่ยวกับทรัพยากรใช่ไหม
ห้ามออกแก๊งแล้วออกแก๊งเดี๋ยวกูจะไปหาถึงบ้านมึงเลยไอ้มาติครับครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ อยู่กระลาดอาติครับ
ครับเดี๋ยวผมไปครับ
ครับครับ
เป็นแบบนี้ถ้าที่นู่นมี story ก็ไปเล่นที่นู่น
ใช่ที่นู่นมี
story จบก็โดดมานี่
ใช่
ได้
แล้วแต่ถ้าคอหลักก็ให้อาติกับลุงคอยเดินในเรื่องไป แค่นั้นแต่ถ้าวอเจ็ดก็พร้อมบินไปนู่นเลย
โอเค ได้เลย
เพราะว่าตอนนี้ชิโร่ก็จัดการทรัพยากรอ่ะพี่สมชายใช่ไหมลุง
พี่ไทย
ใช่ใช่
พี่ไทยไทยด้วย
ไม่กูแบ่งหลายชุดแบ่งหลายชุดอยู่ไม่เป็นไรเราเล่นสองเมืองไหวไว้ตอนนี้เราชนะโคอิไปแล้วเราชิลแล้ว เพราะว่าตอนนี้ ASAP ก็ รับเจนใหม่มามึงเข้าใจไหมไม่ได้แข็งเท่าเหมือนเดิมตอนนี้เป็นงานสบายของเราแล้ว มันซึ่งไม่ยากตอนนี้เรามีแบ่งเวลาเฟสที่จะเล่นสองเมืองได้ มองว่าไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าตอนแรกถ้าเอแซมันยังแข็งอยู่อ่ะเราเล่นสองเมืองไม่ได้ แต่ตอนเนี้ยถ้าโคอิมันชนะเราอ่ะเท่ากับเราเล่นสองเมืองไม่ได้แล้วแต่เราชนะโคอิไง แต่ยังดีที่เราชนะโคอิไปก่อน เลดิกใบที่6แล้วนะเซิร์ฟ
โอเค ดีใจด้วยไม่ได้ไปเลยไม่เล่น เซิร์ฟเน่า ตื่นมาก็เพิ่งจะได้เล่น
ขอบคุณครับขอบคุณครับสำหรับราเมงครับขอบคุณครับ
ครับไม่เป็นไรครับกินให้อร่อยครับ
ครับ กินน้ำไหมครับพอดีผมติดคอ
ปลาพี่
ว่าไงไอ้สมิธ
ราเมงฟรีนะกูจ่ายเงินไปแล้วมึงจะไปเอาได้เลยราเมงอ่ะ
พี่ถอด
ใครจะไปกินก็ไปซื้อมาได้เลย จริงๆอ่ะเซิร์ฟมึงพยายามหารับคน 1.0 มาเพิ่มดิมันจะได้แยก gen ออก หารับคนมาเพิ่มเลย เนี่ย
แต่ผมก็อยากได้คนที่แบบดีๆอ่ะดีๆเหมือนกัน
มันก็หายากอยู่แล้ว
เออใช่
คนดีๆอะ
แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆทำไปเรื่อยๆก็ได้ แต่กับแซเคลุงก็ต้องเอาคนจากนู่นมาเติมก่อนใช่ไหม
อ่ะถูกใช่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 จนกว่ามึงจะหาคนได้อ่ะถึงกูจะไม่เติมอ่ะ กูต้องหาคนไปให้ได้กูจะไม่ได้เติมคน ที่นั่นมา แต่ว่ามันเติมได้ตลอดเว้ยถ้าที่นี่แบบว่าคนน้อยกูก็เอาที่นู่นมาเติมแต่ถ้าที่นู่นคนน้อยกูก็เอาที่นี่มาเติมมันดีอยู่ตรงนี้แหละเซิร์ฟ มันก็เติมได้ซึ่งกันและกันเพราะตอนนี้ที่นู่นก็ขาด2แต่ที่นี่มาก็ไปเติมที่นู่นได้ ต้องทำเพิ่มไว้อะดีแล้วเราจะได้ไม่ต้องไปหาคนเพิ่ม เพราะว่าเราก็อยากได้คนใหม่ๆอยู่เหมือนกันเพราะว่าที่นี่มันมีแต่คนแบบแปลกหน้าแปลกตากัน หลุดมีเยอะกูเห็นหลายคนอยู่มันจะมีอีกสองคนนึงอะไอ้เหี้ยสองพี่น้องอะกูหาตัวไม่เจอว่ามันอยู่แก๊งเหี้ยอะไรทุกอย่างกูไม่รู้อะ
ก็ลุงไปเอามาดิถ้าลุงมีคนอ่ะถ้าถูกใจใครก็เอามาเลย
ถูกใจอยู่แต่กูจำชื่อมันไม่ได้ดิ
ไอเลมอนไม่หวัดดีลุงเลยไงเข้ามา
นั่นคือใคร
ไอ้นี่ผมเอาเข้ามาทีนึงเพราะว่ามันเป็นไอ้นี่น้องของสมิธแล้วมันบอกว่ามันอยากอยู่ด้วยกันผมก็เลยจับมาอยู่ด้วยกันแล้วมันมีเวลา
ลุงครับ
สมิธก็คือลุงเลือกมาเนี่ยไอ้คนเนี้ยลุงเลือกมา
ว่า
ผมมีอะไรจะบอกครับ
ว่า
อวยพรวันเกิดนะครับ
วันเกิดใครวะ
วันนี้วันเกิดผมครับแล้วหลังเที่ยงคืนก็วันเกิดไอเลมอนพอดีครับ
โอเคโอเคสุขสันต์วันเกิดเด้อ
ให้ผมหน่อยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ